สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกัน อีกแล้วกับเลยาชาแนลชะนีมีช่อง
To mora osebnemu zdravniku iti,
ช่องที่สาระแนยืนหนึ่งคนฮักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาใส่ใจแวะข้องแวะไปเรื่องการเมืองนิดนึงนะคะ กลับมาเรื่องหยังวติบานี้ กลับมาใส่ใจเรื่องที่ดินเลิงนกทาที่พ่อน้องบรีสประกาศว่ารอศาลสั่งแล้วพร้อมขายแล้วก็มีคนพร้อมซื้อในราคา25ล้านนะ ข่อยเหลี่ยมๆพี่น้องข่อยทาครีมแล้วข่อยบ่ได้ทาแป้งเนาะ
Ja, sploh, ker je manjka, ne, to je.
ก็คือถ้าศาลสั่งถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรถ้าชนะก็คือขายเลยประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้ล่าสุดคุณแม่มาดามของเฮาก็มา โพสต์ตารางเนาะ
Je, ker je suha postala.
คุณแม่พรเทพอะนะคะ
Bi
ก็มาโพสต์ว่า
morala imeti fizioterapijo.
ความคืบหน้าไต่ ติดตามเรื่องนี้เนาะที่ดินเลิงนกทา ก็คือในวันที่ 12 พฤศจิกายนนะคะ ก็คือวันไหนวะ วันที่ 9 วันอาทิตย์ วันที่ 10 วันจันทร์ 11 วันอังคาร 12 วันพุธนะคะ เวลา 9 โมงเช้านะคะ9โมงเช้านะคะ 3 โมงเช้า 9 นาฬิกาห้องนัดสืบพยานจำเลยที่ 2 จำเลยห้องหมายเลข
Se prenese, zato sem
2 นะคะ
da spustiš te.
แล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือวันที่ 11 พฤศจิกาอ๋อ 11 พฤศจิกาก่อน 11 เนี่ย 11 เป็นนัดสืบพ
Bolnice mene dvakrat na dan.
ยาน โจทก์นะคะ ห้องหมายเลข 2 เหมือนกัน 12 พฤศจิกาเป็นพยานของจำเลยนะคะ เรื่องที่ดินบ้านหลังนั้นคฤหาสน์หลังนั้น
Tudi ja.
ว่าจะเป็นยังไงสืบพยานบัดที่นี่
Pol pa me je naučila, ko sem šel večkrat.
อันพยานโจทก์นี่ ข่อยก็บ่ได้ห่วงดอกพี่น้องเพราะหยัง ข่อยก็บ่รู้ดอกเนาะว่าไผสิไปเป็นนะคะข่อยก็บ่รู้ดอกว่าไผสิไป เป็น แต่ว่าถ้าเพิ่นบ่ระบุนั่นบ่โอ้ยพี่น้อง
Oni so
เอ้ย
bili kar tako nesramni, ker so,
ทั้ง คลิปทั้งอะไรแม้กระทั่งตัวนางมาลีเอง
jaz nisem da namenjal.
ก็เคยพูดเองในคลิปว่า อัน ผัวเก่า
Ja, pa sem se jaz naročil
นี่เป็นคนซื้อที่ดิน ผัวเก่านี่เป็นคนซื้อที่ดินนางเว้าเองในคลิปนะคะ
iskati, me pa nič ne Ker je najprej rekla ona, da lahko samo dve na dan porabim.
แล้วอีตอนรังวัดก็ประชาชน ดูอีก 30,000 มื้อนั่นข่อยจำได้เพราะข่อยเป็นหนึ่งในหันที่ นางพ่อ
Tako da sem pa imel kar malo svoje.
วอ ข่อยเป็นคนหนึ่งที่นางพ่อวออยู่ในการไลฟ์สดรางวัดตอนนั้นนางมีปัญหากับป้า โอ้ปกติก็จะมานั่นนะสวโทรศัพท์ อันมื้อนั้นคนประมาณ 30,000 ในไลฟ์สด การรังวัด แล้วทีนี้คลิปที่ทำนางทำออกมาตอนนี้ข่อยว่าแม่นอันบ่แม่นโอ้ยสิเป็นแสนละบ่พยานฝ่ายโจทก์นะแต่ฝ่ายจำเลยเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าจะเป็นใครเนาะ ค่อยบอกแล้วถึงไผสิไปปั่นกระแสจังไดเนาะพี่น้องเนาะ
Ja, pol pa ima te sprednje zobe,
ถ้ามี การจ่ายเงินกันจริง
se da vedno.
ไม่ว่าราคามากราคาน้อยนั้นคือการซื้อ
Ja, sprednje, ja.
ที่สมบูรณ์เด้อันนี้เท่าที่ข่อยรู้ มานะ
To sem že prejšnjikrat videl.
แต่ถ้านางไปหามาได้ว่า
Verjetno ima, da natakne protezo ali kaj, ne?
อุ๊ยไม่มีการซื้อขายกันจริงๆนู่นนั่นนี่โอเค อันนั้นนางก็จะโดนข้อหาอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะ ข่อยลืมคำเว้ามันเอิ้นว่าหยังก่อนอัน นิติกรรมอำพราง ถ้าสืบได้ว่าไม่มีการซื้อขายมันก็จะกลายเป็นนิติกรรมอำพรางใช่ไหม ผิดทั้งขึ้นทั้งล่องพี่น้อง ผิดทั้งขึ้นทั้งล่อง แต่ถ้ามีพยานหลักฐานว่ามีการซื้อขายกันจริง จะเป็นเงินมากเงินน้อย การซื้อขายนั้นคือสมบูรณ์ ถึงข้อยจะไม่ได้ผัวทนายก็ช่างนะคะ แล้วโฉนดก็เป็นของผัว เพราะฉะนั้นน่ะ ก็ประมาณนี้ แล้วทีนี้เหตุการณ์สมมุติว่า อันนี้สมมุติเด้อ เป็นเรื่องสมมุติเด้อ สมมุติว่าฝั่งผัวเก่าชนะคดี แล้วเมียแพ้คดี แล้วถ้าสมมุติว่าพยานที่ได้มาเป็นให้การเท็จล่ะ อันนี้บ่ได้ข่มขู่เด้อ ข้อยเว้าในวิถีอีป้าข้างบ้านเนาะ ถ้าพยานให้การเท็จเนี่ย เป็นเพื่อนกันหรือว่าใครๆ ใดๆ เนี่ย ก็จะโดนมาตรา 117 นะ ใช่ไหมวะ มีความผิดนะ จำคุก 5 ปี ปรับ 100,000 บาท อะไรประมาณนี้เนาะ ก็เล่าสู่กันฟัง เฮาก็ใส่ใจไปซั่นละพี่น้อง ประสาสายใส่ใจตามประสาเลยาชาแนล ชะนีมีช่องเนาะ ก็สาระแนทุกเรื่อง แต่พูดคาดการณ์ความเป็นไปน่ะนะ เพราะฉะนั้น ทนงทนายสายเยอรมอกเยอรมันอิหยังก็อย่าว่ากันไปเนาะ เพราะว่าเฮาศึกษามาก่อนแล้วว่า ศึกษาก่อนที่จะเผือกเรื่องใส่ใจเรื่องชาวบ้านนะพี่น้อง
Tudi gor, ne?
บักอันนี้ก็จะแม่นเว้าสวนบัก จะแม่นบ่คักเด้ พี่น้องเอ้ย ข้อยสิเว้าคลิปเนี่ยมันก็เว้าโทรศัพท์กับเอื้อยมันสวนมับมับมับข้อยอยู่เนี่ย พี่น้อง หั่นละ พยานฝ่ายโจทก์ข้อยบ่ห่วง
Vidimo, če je kaka teorija.
เพราะว่าแม้กระทั่งในคลิป ตัวนางมาลีเองก็เป็นพยานฝ่ายโจทก์ได้นะ เพราะว่านางพูดเองว่าขาย นางพูดเองว่าขายค่ะ แม่นบ่ล่ะ นางพูดเองว่าขายในคลิปใดๆ แต่พยานฝ่ายจำเลยน่าคิด โอ๊ย เขาเว้ามาตราผิดเด้อ อันถ้าพยานให้การเท็จมีความผิดอาญามาตรา 177 นะคะ เขาเว้าผิดเด้อ กราบขออภัยเมื่อกี้นะคะ มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท เราก็รอใส่ใจว่าใครจะเป็นพยานหรือว่าอะไรผลจะเป็นยังไงเนาะ ภาษาชาวบ้านสายเผือกก็รอใส่ใจกันต่อไป มาอัปเดตให้ฟังกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ เพราะบางคนอาจจะบ่เห็นข่าว อันนี้คือตารางการพิจารณาคดีก็คือ อันเลดี้เพิ่นนำมาโพสต์เนาะ ข้อยก็เลยนำมาสานต่อเว้าพื้นนิดหน่อยตามภาษาอีสานนะคะ โอเค ขออนุญาตจบคลิปนี้ก่อนนะ เพราะว่าผัวเราโทรศัพท์ คุยโทรศัพท์สวนข้อยแฮงข้อยสูน โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย